สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปรียบเทียบ ดินธรรมดากับดินที่ผสม Biochar กันนะครับ โดย ดินที่ใช้นะครับจะเป็นดินลูกรังนะครับ บีกเกอร์นี้ก็คือดินธรรมดานะครับ ส่วนอีกบีกเกอร์หนึ่งนะครับ ก็เป็นดินที่ผสม Biochar ในอัตราส่วน ดินสามส่วน Biochar หนึ่งส่วนนะครับ จากนั้นเนี่ย ก็จะลอง เทน้ำนะครับ เพื่อทดสอบการดูดซึมของ ดินทั้งสองชนิดนะครับ บีกเกอร์แรกนะครับก็คือดินที่ไม่ผสม Biochar นะครับ จะเห็นว่าน้ำซึมค่อนข้างช้าเลยนะครับ ครับน้ำจะค่อยๆซึมครับ ก็ลองมาดูอีกบีกเกอร์นะครับ เป็นบีกเกอร์ที่ผสม Biochar นะครับ ผมจะลองเทน้ำลงไปนะครับ ครับจะเห็นว่าน้ำสามารถซึมได้เร็วกว่านะครับผม นี่ก็คือคุณสมบัติของ Biochar ที่ช่วยให้ ดินมีความพรุนแล้วก็ เก็บกักน้ำได้ดีนั่นเองนะครับ นะครับ เปรียบเทียบสองบีกเกอร์ครับ ครับ ก็เอาออกมาจากบีกเกอร์แล้วก็มาใส่ถาดไว้นะครับ ทั้งสองบีกเกอร์นี้ใส่น้ำเท่ากันนะครับ จะเห็นว่าถาดนี้นะครับเป็นถาดที่ไม่ได้ผสม Biochar ครับ จะเห็นว่ามีน้ำนองออกมานะครับ ดินไม่ค่อยเก็บน้ำครับ ส่วนถาดนี้นะครับเป็นถาดที่ผสม Biochar จะเห็นว่าไม่มีน้ำนองออกมาเลยนะครับ Biochar ดูดซึมน้ำไว้ได้หมดเลยนะครับ นะครับ ทั้งสองถาดนี้ครับใส่น้ำเท่ากันนะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติของ Biochar ที่ช่วยดูดซึมน้ำนั่นเองครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ที่ช่องทางที่ขึ้นให้ที่หน้าจอด้วยนะครับ